ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาวดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาขายสินค้านะครับ มีตำหนินะครับผม วันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของขาจับกล้อง Discovery นะครับผม พอดีซื้อมานานนะครับผมก็เพิ่งไปดูนะครับผม เป็นคราบ แบบนี้นะครับ เกลือนะครับขี้เกลือนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม ติดนะครับประแจนะครับผม ติดประแจแบบนี้นะ แต่ในส่วนของขาจับนะ ไม่เป็นไรนะครับผม ในส่วนของขาจับไม่เป็นไรนะครับ ติดแค่ประแจ ถามว่าประแจตัวนี้หมุนได้ไหมก็หมุนได้ตามปกตินะครับ แต่สภาพมันมีตำหนินะครับ มันไม่สวยนะครับ ก็จะขายถูกๆนะครับผม แต่ในส่วนของขาจับนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ขาจับนะครับ ไม่มีนะครับผม สวยงามเลย สภาพเดิมเลยนะครับ แค่ประแจมันอ่าเป็นคราบขี้เกลือนะครับผม ก็จะขายถูกๆนะครับผมสำหรับขาจับตัวนี้นะครับ แน่นอนจับแน่นไม่เคลื่อนแน่นอนนะครับผม สามารถใส่ท่อได้ขนาดนะครับผมขนาดที่ใส่ได้นะ จะเป็นขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ มิล ท่อ สามสิบ มิล แล้วก็ท่อ สามสิบสี่ มิลนะครับ ซึ่งในส่วนของ การจับนะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่าเป็นแผ่นยางแบบนี้นะครับผมเอาใส่เข้าไปนะครับ เพื่อปรับขนาดของท่อนะครับ ท่อจับนะครับผม แล้วก็ในส่วนของขาจับนะครับ จะเป็นขาจับรางขนาด สิบเอ็ด มิลนะครับผม ท่านดูนะครับในส่วนของน็อตยึดนะครับ อย่างดีเลยนะครับผม สองตัวนะครับ แน่นๆนะครับผมไม่มีเคลื่อนนะครับผม ตำหนินะครับตำหนิมีแค่ในส่วนของประแจนะครับ มีคราบพริกเกลือนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็จะขายถูกๆนะครับผม ก็มีสินค้านะครับ มีนิดหน่อยประมาณสิบ สิบกว่าคู่นะครับผมสิบกว่าคู่ก็จะขายในราคานี้เลยนะครับผม แต่บอกก่อนนะ บางตัวก็เป็นคราบน้อยไม่เยอะนะครับผม เล็กน้อยนะครับสำหรับบางตัวนะครับผมมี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 คราบไม่เยอะนะครับ บางตัวก็ไม่มีเลยนะครับผมก็จะค้าส่งไปเลยมีอยู่สิบกว่าตัวนะครับผม โอเคนะครับ ราคาวันนี้นะครับ ให้ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับผมถูกๆนะครับ มีตำหนินะครับตำหนิอยู่ที่ประแจนะครับ มีคราบนะครับ บางตัวก็ไม่มีเลยก็มีนะครับค้ากันไปนะครับผมโอเคนะครับ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะครับผมโอเคท่านใดที่ต้องการนะครับขาจับแบบอ่าอย่างดีนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ เป็นแบรนด์ของ Discovery นะครับ พอดีซื้อมานานนะครับผมประมาณ สอง ปีแล้วครับ ซื้อมานะครับผมอ่าประมาณ สอง ปีแล้วพอดีซื้อมาเยอะนะครับ หลายพันกว่าคู่นะครับผมก็เหลือไม่เยอะเหลือสิบเหลือสิบกว่าตัวนะครับ ก็ละโละไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมอ่าก็สนใจสินค้านะครับ ก็แอดไลน์ที่ไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด หก สี่ สาม เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ครับผมก็แอดมาสอบถามได้นะครับผมโอเคนะครับ วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ